อำเภอบ้านแหลม พื้นที่ทางทิศเหนือติดต่อกับอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม ทิศตะวันออกจรดอ่าวไทย ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอเมืองเพชรบุรี ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอเมืองเพชรบุรีและอำเภอเขาย้อย ประกอบด้วยสิบตำบลได้แก่ ตำบลบางตะบูน ตำบลบางตะบูนออก ตำบลบางครก ตำบลบ้านแหลม ตำบลท่าแร้ง ตำบลท่าแร้งออก ตำบลบางขุนไทร ตำบลปากทะเล ตำบลบางแก้ว และตำบลแหลมผักเบี้ย มีลักษณะภูมิประเทศเป็นพื้นที่ราบลุ่ม และเป็นพื้นที่ราบชายฝั่งทะเล พื้นดินมีลักษณะเป็นดินเลนและป่าชายเลน มีแม่น้ำเพชรบุรีไหลผ่านชุมชน จากทางตะวันตกไปตะวันออกสู่ทะเลที่ปากอ่าวบ้านแหลม และลงสู่ทะเลอ่าวไทย มีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจมากมาย ขอนำเสนอพอสังเขปดังนี้ บ้านแหลมเป็นชื่อเรียกตามสภาพภูมิประเทศที่เป็นแหลมยื่นลงไปในทะเล ซึ่งในอดีต บ้านแหลมเป็นเสมือนเมืองท่าของเมืองเพชรบุรี ที่ใช้ติดต่อค้าขายกับหัวเมืองอื่น ชุมชนบ้านแหลมเริ่มตั้งถิ่นฐานหลังจากสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ในยุคที่ฝรั่งเศสส่งราชทูตเข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีกับราชสำนักอยุธยา ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ โดยใช้เส้นทางปากน้ำเพชรบุรีนี้ เพื่อข้ามเทือกเขาตะนาวศรีไปขึ้นเรือที่เมืองมะลิด บริเวณแห่งนี้จึงเป็นเมืองท่าในการติดต่อค้าขายกับต่างชาติ ซึ่งมีเรือใบสามเสาบรรทุกสินค้าจากคาบสมุทรมาลายูขึ้นมาทำการค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้ากับชาวบ้านแหลมอยู่เนืองๆ ซึ่งสินค้าหลักคือน้ำตาลโตนดและเกลือ โดยเรือดังกล่าวจะจอดทอดสมออยู่บริเวณปากอ่าวบ้านแหลม และนำเรือเล็กมาขนถ่ายสินค้า เรือที่ทำการค้าส่วนใหญ่เป็นเรือของชาวมาลายู และมีชาวจีนแต้จิ๋ว ซึ่งมาค้าขายและเริ่มอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐาน ในช่วงสมัยรัชกาลที่ห้า มีเหตุการณ์เรือหลวงล่มที่บริเวณวัดต้นสน ในหลวงรัชกาลที่ห้า ได้พระราชทานที่ดินให้กับชาวจีนแต้จิ๋วที่ช่วยกู้เรือหลวงจากเหตุการณ์ดังกล่าว ชาวจีนได้สร้างห้องแถวค้าขายและใช้พื้นที่หน้าบ้านในการดำเนินกิจการ เช่น การเปิดร้านโชห่วย ร้านขายอาหารแห้ง ร้านขายอาหารสด ชาวจีนกลุ่มนี้จึงกลายเป็นผู้ควบคุมกิจการต่างๆ จนกลายเป็นย่านการค้าเรียกว่าตลาดบ้านแหลม อำเภอบ้านแหลมมีประชากรประมาณ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อยสี่ คน หากกล่าวถึงสภาพสังคมนั้น สามารถเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ พบว่า อำเภอบ้านแหลม ประชากรหลากหลายเชื้อชาติ หลากหลายศาสนา ได้แก่ ชาวไทยภาคกลาง ชาวไทยเชื้อสายจีน ชาวไทยเชื้อสายลาวเวียง และลาวพวน และชาวไทยเชื้อสายมาลายู ที่นับถือศาสนาอิสลาม ประชากรส่วนใหญ่ที่อาศัยตามชายฝั่งทะเล มักประกอบอาชีพประมง เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ และการทำนาเกลือ ซึ่งอำเภอบ้านแหลมเป็นพื้นที่นาเกลือขนาดใหญ่ ครอบคลุมในหลายตำบลได้แก่ ตำบลบางขุนไทร ตำบลปากทะเล ตำบลบางแก้ว และตำบลแหลมผักเบี้ย ส่วนประชากรในพื้นที่อื่นๆ ประกอบอาชีพเกษตรกรรม โดยมีการทำนาในพื้นที่น้ำจืดและน้ำกร่อย และเลี้ยงสัตว์ นอกจากนี้ยังมีอุตสาหกรรมอาหารทะเลแห้งประเภทต่างๆด้วย รวมถึงร้านอาหารทะเลที่มีชื่อเสียงอีกหลายแห่ง สถานที่สำคัญในอำเภอบ้านแหลมมีหลายแห่ง เช่น วัดในกลาง ซึ่งมีอายุมากกว่า สองร้อย ปี โดยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระองค์โปรดเกล้าย้ายพระที่นั่งในพระบรมมหาราชวัง สมัยกรุงศรีอยุธยา ที่รอดพ้นจากการถูกพม่าเผา เมื่อคราวเสียกรุงครั้งที่สอง มาปลูกถวายเป็นศาลาการประเรียนของวัดในกลาง ทรงสร้างถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระมารดา วัดเขาตะเครา ประดิษฐานหลวงพ่อทอง เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย สูง ยี่สิบเก้า นิ้ว หน้าตักกว้าง ยี่สิบเอ็ด นิ้ว เชื่อกันว่าเป็นพระพี่พระน้องกับหลวงพ่อโสธร จังหวัดฉะเชิงเทรา หลวงพ่อบ้านแหลม จังหวัดสมุทรสงคราม และบางเรื่องเล่ายังบอกว่าเป็นพระพี่พระน้องกับหลวงพ่อบางพลีใหญ่ จังหวัดสมุทรปราการ และหลวงพ่อวัดไร่ขิง ที่จังหวัดนครปฐมอีกด้วย โครงการพระราชดำริแหลมผักเบี้ย ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยว และเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้เรื่องของระบบนิเวศป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ สืบเนื่องจากพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงมีพระราชดำริด้านปัญหาขยะและน้ำเสีย โดยการศึกษาวิจัยหาเทคโนโลยีที่เหมาะสม ในการแก้ไขปัญหาน้ำเสียและขยะชุมชน ที่ประหยัดสะดวกทำได้ง่าย โดยยึดหลักธรรมชาติช่วยธรรมชาติ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับพื้นที่อื่นๆในประเทศได้ด้วย หาดทรายเม็ดแรกตั้งอยู่ที่ตำบลแหลมผักเบี้ย ในอำเภอบ้านแหลม เป็นช่วงรอยต่อชายฝั่งระหว่างหาดโครนในจังหวัดสมุทรสงคราม และหาดทรายในจังหวัดเพชรบุรี ที่มาของชื่อหาดทรายเม็ดแรก มาจากบริเวณพื้นที่หาดทราย ที่เป็นหาดแรกที่พบเมื่อออกสู่พื้นที่อ่าวไทยนั่นเอง บริเวณชายหาดมีลักษณะของผืนทรายกว้าง และมีโขดหินน้อยใหญ่ มีน้ำทะเลที่ใสสะอาด และมีบรรยากาศที่เงียบสงบ ด้านวัฒนธรรมประเพณีของอำเภอบ้านแหลมนั้น มีหลากหลาย ขอยกตัวอย่างประเพณีการทำขวัญนาเกลือ เป็นพิธีกรรมที่เกิดขึ้นจากความเชื่อในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อให้เกิดสิริมงคลในการทำนาเกลือ ซึ่งจะเริ่มทำขวัญนาเกลือเมื่อน้ำทะเลที่ตากไว้ ตกผลึกเม็ดเกลือมากขึ้น และเมื่อได้รับผลผลิตเป็นครั้งแรกจากนาเกลือ ชาวนาเกลือยึดมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ ได้แก่เจ้าที่เจ้าทางเทพพยดา และถือเป็นการบูชาพระวายุ พระแม่คงคา และพระแม่ธรณี ซึ่งเชื่อว่ามีส่วนเกี่ยวข้องและสัมพันธ์กับเกลือ ช่วยให้ได้ลมที่ดี น้ำที่เค็ม พื้นดินที่ดี เป็นการบูชาเพื่อขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยในการทำนาเกลือ ได้ผลผลิตตามต้องการ และประสบผลสำเร็จในการทำนาเกลือในทุกครั้ง อีกประเพณีหนึ่งคือ การทำพิธีส่งข้าหลวง ที่บ้านดอนผิงแดด ตำบลบางขุนไทร ที่ชาวบ้านเชื้อสายลาวเวียงและลาวพวน สืบทอดกันมาอย่างต่อเนื่อง และทำพิธีนี้ทุกวันที่ สิบเจ็ด เมษายนของทุกปี พิธีส่งข้าหลวงเป็นเอกลักษณ์หนึ่งเดียวที่แสดงให้เห็นภูมิหลังของคนชุมชนดอนผิงแดด และถือเป็นการทำบุญครั้งใหญ่ของหมู่บ้าน หลังการเก็บเกี่ยว ซึ่งมีความเชื่อว่าการทำพิธีนี้เป็นการบวงสรวงเชิญเทพพยดา บรรพบุรุษลงมาปกป้องคุ้มครองหมู่บ้าน พร้อมกับส่งมวลหมู่ผีให้ออกไปจากหมู่บ้าน
เพชรเอ้ยเพชรบุรีสีไทยแผ่นดินแดนใจ ของพ้องไทยทั่วกัน